สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ แปดแปดแปด พารวยโชคเนาะจ้ะ อ่า มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันกับลาวพัฒนาเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ ลาวพัฒนาเหมือนเดิมเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ที่ผ่านมาก็ได้กันทุกคนเนาะแม่เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งผู้นั้นได้จ้ะแม่ ผู้ใดบ่เข้ามาก็บ่ได้ คือว่าล่ะ เพราะว่า อ่า นางบ่ได้ส่งให้ทุกคนเด้แม่ แล้วแต่ แล้วแต่ว่า อ่า ผู้ใดสิเข้ามา เพราะว่านางก็บ่ บ่กล้าไลฟ์สดจ้ะ บ่ทันได้กล้าพอที่จะไลฟ์สด คือว่าย้าน ยังย้านคนรู้อยู่เนาะ แต่ว่าก็ปล่อยไปจั่งซี้ก่อนแม่ มื้อใดแตกสามตัว ลาวพัฒนาแตกสามตัวมื้อใดเนาะแม่เนาะ มื้อนั้นไลฟ์สดแน่นอนจ้ะ ภาวนาให้แตกสามตัวเนาะจ้ะ เฮาสิได้ไลฟ์สดกันเนาะแม่เนาะ อ่า มื้อนี้ แปดแปดแปด พารวยโชคก็มีแนวทางของลาวพัฒนามาฝากแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อจ้ะ ย้ำเสมอ ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ แปดแปด พารวยโชคนี่เด้อแม่เด้อ อย่าลืมจ้ะ กดไลค์ครั้งหนึ่งหนูก็เลิฟครั้งหนึ่ง กดสองครั้งหนูก็เลิฟสองครั้งเนาะแม่ แปดแปด เลิฟๆ แม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนจ้า อ่า มื้อนี้เฮาก็มาตรงกับ อ่า เทศกาลของ อ่า พี่น้องเชื้อสายคนจีนเนาะจ้ะ เชื้อสายจีนก็คือเทศกาลตรุษจีนจ้ะ ก็ขอกล่าวคำว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนเนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทยเฮาก็เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าเนาะแม่เนาะจ้ะ เพื่อบ่เป็นการ อ่า เสียเวลาเนาะแม่เนาะ มื้อนี้ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม นะแม่ ฟันเม็ดเดียวเน้นๆนะจ๊ะแม่จ๋า อ้าว ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ดูจ้ะแม่ดูนะจ๊ะ ลาวพัฒนาค่ะแม่จ๋า งวดประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม นะแม่เนาะ ลาวพัฒนาค่ะ นี่แม่เด่นอะไร เด่นเก้าจ้ะแม่จ๋า รองสามนะจ๊ะ สายวิ่งสายรูดจัดนะแม่ฟันเน้นๆ เม็ดเดียวที่เก้านะแม่เนาะ สายวิ่งสายรูดจัดจ้า เม็ดเดียวนะก็แม่สามตัวแล้วเม็ดเดียวนะก็คือห้าเก้าสามนะแม่ แล้วก็เจ็ดห้าห้านะแม่เนาะ เน้นๆนะแม่ก็คือเก้าสาม ห้าสาม ห้าเก้าเนาะแม่ ตัวรองก็เก้าเจ็ด สามเจ็ด ห้าห้านะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ แคปจ้ะแม่จ๋า แคปเลย สายวิ่งสายรูดเราจัดนะจ๊ะแม่ สายวิ่งสายรูด พักนี้ก็เนาะแม่ ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ ดูจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แปดแปดพารวยโชคเด้อจ้ะ จังใดก็สร้างมื้อนี้ก็ขอให้ลาวพัฒนาของเฮาเฮงๆรวยๆปังๆเนาะแม่เนาะ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนเนาะจ้า สำหรับเสื้อสาย อ่า พี่ๆน้องๆหรือแม่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่มีเสื้อสายจีนก็ขอให้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะแม่เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า